ดวงดาวในช่วง สาม เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวเรื่องของดาวที่โคจรผิดปกติด้วยนะคะ ดังนั้นสรุป สอง เรื่องเด่นและเรื่องที่ผันผวนสำหรับชาวพฤษภมีอะไรบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาพฤษภรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเรื่องโดดเด่นข้อแรกนะคะ ก็คือดาวเสาร์จะกลับมาโคจรเดินหน้าในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะ ดาวเสาร์ของชาวพฤษภจะเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องความก้าวหน้านะ โดยปัจจุบันไปอยู่ในภพเรือนการงานนะคะ เมื่อดาวก้าวหน้าเขาเดินหน้านะ ก็ส่งผลกับความคืบหน้าทางการงานของชาวพฤษภนะคะ ก็จะเริ่มดีขึ้นนะในช่วงต้นเดือนธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ เป็นเรื่องของความคืบหน้านะ เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องของสิ่งที่เป็นเป้าหมายความหวังก็เริ่มมีขยับคืบหน้านอกจากนี้นะคะ ดาวเสาร์ก็เป็นดาวเรื่องความเหนื่อยความทุกข์ความเครียดนะ ก็มาพร้อมกันนะ เป็นแพ็คคู่นะ เนื่องจากดาวเสาร์จะเล็งภพเรือนพันธุของชาวพฤษภอยู่นะคะ ถือว่าในช่วงเดือนธันวาคมไปก็จะมีความคืบหน้าในเชิงการงานนะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะ เรื่องเลือกสวนไร่นาการเกษตร เรื่องความเหนื่อยความยากการลงทุนนะ รวมไปถึงภาระแบกรับในเชิงสินทรัพย์บ้านช่องครัวเรือนก็เริ่มเดินหน้าด้วยเช่นกัน รับดาวการงานของชาวพฤษภนะคะ เป็นดาวราหูนะ เป็นดาวที่มีข้อยกเว้นก็คือไม่มีการโคจรผิดปกตินะคะ ดังนั้นตอนนี้ก็อยู่ในภพลาภะนะคะ ก็ส่งผลดีเนื่องจากเมื่อดาวเสาร์อยู่ในเรือนราหู ราหูเดินโคจรดีในภพลาภะนะคะ ก็ส่งผลกับเรื่องการงานนะ เรียกว่าสวนกระแสนะคะ เรียกว่ายังคงมีเรื่องของหน้าที่การงานที่หยิบจับทำได้นะ มีความหวังมีเป้าหมายกับเรื่องโอกาสเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเหนื่อยความอดทนความยากนะที่มาอย่างที่บอกควบคู่กันนะ เรียกว่าจะเป็นช่วงที่ปลายปีต่อต้นปีการงานของชาวพฤษภนะคะ ก็มีลักษณะคืบหน้านะ มีเรื่องของโอกาสเข้ามาด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสนะคะ โคจรถอยหลังในการทับลัคนานะ มันก็อาจจะส่งผลกับเรื่องชีวิตก็ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าสิ่งใหม่นะ เรียกว่ามันจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวนะ บางอย่างก็เอากลับมาทำใหม่ บางอย่างก็เอามาแก้ไขดัดแปลงหรือว่าชีวิตยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องความสามารถเก่าและโอกาสใหม่นะ ซึ่งผสมผสานกันระหว่างเรื่องดั้งเดิมและเรื่องสิ่งใหม่ของชาวพฤษภในช่วงเวลานี้นะคะ สำหรับข้อโดดเด่นที่สองนะคะ ก็คือดาวพระเกตนะคะ จะโคจรมาเล็งลัคนานะ ตั้งแต่วันที่เก้าตุลาคมนะคะ ถึงช่วงต้นเดือนธันวาคมนะ ส่งผลกับดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นมาเกื้อหนุนนะคะ โดยดาวพระเกตไปอยู่ในภพเรือนเรื่องคู่ค้าคู่สัญญานะ ช่วงนี้ก็โดดเด่นกับคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศนะคะ เรื่องของการดึงดูดนะในเชิงคนเก่าคนเดิมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหุ้นส่วนนะ หรือคนที่เป็นคู่กรณีดั้งเดิมก็อาจจะชักนำมาได้เหมือนกัน อย่างไรก็ตามก็หมายถึงเรื่องคนรักเก่าคนรักเดิมนะ สิ่งอะไรที่ เป็นเรื่องในอดีตช่วงนี้บางทีก็จะมีวกวนแวะเวียนกลับมาในชีวิตของชาวพฤษภได้นะคะ ชีวิตไปเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยนะหรือผู้มีองค์ความรู้ความเชี่ยวชาญต่างๆมากขึ้นนะบางคนเป็นเชิงการงานบางคนก็ไปเกี่ยวข้องกับคนอายุแตกต่างให้เรื่องของคำปรึกษานะคะหรือไปคบหาสมาคมได้ช่วงนี้ก็เป็นได้ทั้งเรื่องการได้เรียนรู้สิ่งใหม่นะคะการเปิดกว้างในเชิงเรื่องของการคบหาความสัมพันธ์สมาคมสังคมนะซึ่งนำเรื่องของความรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตของชาวพฤษภได้ดาวพระเกตนะคะจะอยู่ตรงข้ามกับดาวพฤหัสและดาวมฤตยูนะซึ่งมีลักษณะการโคจรผิดปกติด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเป็นช่วงที่บางครั้งก็จะจบลงกับเรื่องบางอย่างนะการคบหาสมาคมมีคนใหม่เข้ามาในขณะที่บางกลุ่มบางสังคมก็มีอันจะต้อง จบจากก็ได้นะเรียกว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ผันผวนพอสมควรในชีวิตของชาวพฤษภในช่วงก่อนสิ้นปีได้นะคะ สำหรับความผันผวนนะคะที่จะเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะก็คือข้อแรกนะคะเป็นช่วงที่ ดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวลาภผลทับลัคนานะโคจรผิดปกติในช่วงตุลาคมเป็นต้นไปนะคะก็ส่งผลกับเรื่องของความผันผวนแปรปรวนในเชิงลาภผลได้นะเช่นลาภผลบางอย่างก็ชะลอตัวในขณะที่มีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเรื่องการเรียนการศึกษาหน่วยงานองค์กรนะหรือใครที่กำลังเรียนกำลังสอบนะคะช่วงนี้เมื่อดาวพฤหัสถอยหลังก็ส่งผลกับเรื่องสติปัญญาเรื่องสมาธินะบางทีก็จะรู้สึกความจดจ่อน้อยลงนะคะอะไรที่เป็นเชิงข้อมูลตัวเลขนะหรืออะไรที่สลับซับซ้อนมากๆผิดพลาดได้ง่ายนอกจากนี้นะคะก็เป็นเรื่องของ ลาภผลนะจากการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการให้ความรู้หน่วยงานองค์กรนะมันก็จะเข้าสู่สภาวะขึ้นขึ้นลงลงได้เนื่องจากดาวพฤหัสนะคะก็โคจรผิดปกติข้ามไปถึงปีหน้านะดังนั้นบางช่วงก็จะส่งผลกับเรื่องความผันผวนแปรปรวนในเชิงการหาเงินจากสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องมรณะนะสำหรับดาวพฤหัสนะคะก็คือสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะใครสุขภาพดีอยู่ตอนนี้ระวังโรคภัยไข้เจ็บมีมาเยือนนะเช่นโรคเก่าๆเดิมๆอาการแปลกๆนะคะใครที่เจ็บป่วยอยู่ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีลักษณะดาวมรณะถอยหลังนะคะก็คืออยู่ในสภาวะควบคุมได้ดีขึ้นนะหรือว่ามาในรูปแบบของการเรียนรู้การใช้สมองสติปัญญารู้สึกจะเรียนรู้อะไรเนี่ยต้องใช้เวลามากขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีลูกหลานเป็นชาวพฤษภนะคะกำลังเรียนกำลังศึกษาหรือจะสอบนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่อาจต้องให้กำลังใจเยอะๆผลักดันจ้ำจี้จ้ำไชหรือกระตุ้นนะเนื่องจากเมื่อดาวพฤหัสนะคะที่เป็นลาภะเนี่ยกำลังโคจรผิดปกติก็ส่งผลให้บางทีก็เกิดขี้เกียจขึ้นมานะหรือว่าการจดจำการเกี่ยวข้องกับทฤษฎีนะรู้สึกเบื่อหน่ายดังนั้นก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นในเชิงปฏิบัตินะหรือหากุศโลบายทางการจดจำอื่นๆนะคะสำหรับข้อผันผวนที่สองนะคะดาวอังคารนะคะจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะของชาวพฤษภนะคะในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะคะโดยดาวอังคารจะอยู่ในภพเรือนสหัชชะข้ามไปถึงปีหน้าเหมือนกันนะเป็นการโคจรผิดปกติของ ดาวเกี่ยวข้องกับปัตตานีนะคะ ก็คือเรื่องคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนคู่ครองนะรวมทั้งอะไรที่เป็นเชิงเรื่องของสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ ดังนั้นเมื่อดาวอังคารโคจรผิดปกติความผันผวนในเชิงเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมก็เกิดขึ้นได้นะ เรื่องของความเปลี่ยนแปลงในเชิงคู่ค้าคู่สัญญานะคะ รวมไปถึงการตัดสินใจคบหาความรักความสัมพันธ์นะก็มีลักษณะผันผวนแปรปรวนหรือไม่ชัดเจนได้นะ เนื่องจากจะอยู่ในภพเรือนนี้ค่อนข้างนานกว่าปกตินะคะ เป็นความหมายในเชิงการหมดเปลืองก็ได้นะคะ จะเป็นช่วงที่หมดเปลืองไปกับเรื่องทางสังคมพี่น้องนะ รวมทั้งดาวเสาร์ก็โคจรเดินหน้านะคะ ดังนั้น ชาวพฤษภนะก็อาจจะมีรายจ่ายนะคะที่รั่วไหลไปกับเรื่องคนรอบตัวรอบข้างพี่น้องนะ รวมไปถึงเรื่องของครัวเรือนค่อนข้างมากนะคะ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็เป็นปีใหม่นะที่ดวงดาวก็จะมีการโคจรแบบไม่ปกตินะตั้งแต่ต้นปีนะคะ มีดาวเพิ่มขึ้นนะในการโคจรยึกยักวกวนนะในช่วงต้นปีดังนั้นหลายสิ่งก็อาจจะ ล่าช้านะคะ หลายอย่างต้องพยายามเพิ่มขึ้นนะ รวมทั้งเรื่องราวบางอย่างในชีวิต บางครั้งก็ดูคลุมเครือไม่ชัดเจน มีสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะ มาส่งผลกระทบให้ชาวทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ชีวิตก็ต้องดำเนินไปด้วยความระมัดระวังรอบคอบนะ หลายสิ่งก็ช้าบ้างเร็วบ้างตามจังหวะดวงดาวนะคะ สามารถติดตามรับฟังอัปเดตดวงดาวแบบรายเดือนนะ เพื่อเป็นข้อมูลไว้ในการใช้ชีวิตการทำงานการตัดสินใจต่างๆในเบื้องต้นได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะ สำหรับดวงดาวที่เหลืออยู่ในช่วง สาม เดือนสุดท้ายในภาพกว้างนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพฤษภพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ